เห็นพระ
แม่
เดี๋ยวเออนั่นละว่าแล้ว
นี่ต้องใส่บาตร
เออเพิ่นละพระ
คิดว่ามันเป็นการ
มึงจะกินตัวไหนเหรอ
เพิ่นรู้ว่าแม่ยายน่ะสิใส่ซุมื้อแล้ว
ฮะ
กินตัวไหน
ก็เลยยืนท่าซะก่อนเพราะว่ารู้ว่าจังไดก็ต้องได้ใส่หลานเลยฮ้อง
กูสิกินตัวนี้
พลาดแล้ว
เอิ้น ยายยายพามาขอข้าวแล้ว
กินนั่นกูแพ้
ถ้ามาถ้ามาฝั่งนี้
หาที่จัก อายอยู่
โดนสาม
เอออันนี้แพ้แพ้หน่อยก็กูแพ้หลายก็กูอีกเด้อเนี่ย
ฮะ
ได้กินกูสองตัวนึงอ่ะ
กินตัวนี้กับแม่
ถ้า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 กินอีกตัวเราชนะ
เออ
เออแก
กิน
โอ้ยแกอยู่ในนี่ก็มีสมองอยู่มึงก็ได้
อ้าวเสมอ
เอาตาสุดท้าย
อ้าว อ้าวลุงเขา
มา
จัดเอา เอ้าเจ้ายังบ่มาบ่หรือว่าเขาห้อง
เข้าห้องแล้วมั้งอืมเขาของอยู่ข้างนอกไหนบ่เห็นตอนเขาย่างไก่
บ่เห็นแจ้วแจ้วกระเซยไง
มื้อนึงเขาไปเข้าห้องน้ำพุ่นเนาะ
บ่เอาแจ้วแจ้วแล้วเรียกมาเอาแจ้วมาแล้วบอกทีนี้ว่าไอ้จะบอกว่าเอาเอา
กิน
อืมห้องอยู่นี่บ่ได้ยินดอกย่างเกาะ
แคบหมูน้ำแน่สนอก
ไป
มาที่บอกว่าเอาแคบหมูแน่สนอก
อ๋อแคบไก่
เออแคบไก่
ไปบอกที่เราบ่แม่นเราออกมาแล้วตี
เอามาแล้วนะตอนที่จะมี
เออ ไปเคาะอันนี้โลดอืม
เอาแต่ว่าเขานี้
ไปนี่
แล้วออกมาแล้ว แต่ว่าเรายันบ่เอาเพราะหยังมันหยาบอืม
บอเราบอกแล้วเราบอกไอ้เราบอกนางบอกฉันแล้ว
อืม
ว่ามันหยาบ
อันหยาบที่
ต่อนะ
อ
เอาบ่จังซี่นะ
เอาแต่ว่าไม่ได้บอกไงเรียนงานอยู่ก็เลยไม่ได้
ืม
ไป
บอก
แล้วเข้าประตูมานั่งกินนะ
จัดนะ
อืมแม่นไป
อันนี้คิดว่าแล้วนะ
ตำบักหุ่งผู้ใดที่ตำบักหุ่งวะ
อืม บ่คัน
ไง
บ่กิน
งานด้วยล่ะ
ทาน
อืมบ่มีหยังเลยไม่พอ
แต่แล้วถ้าได้เบิ่งล่ะเบิ่งเอาเงินมายืมด้วย
เบาหวาน
เว้ย
เบาหวานที่ขึ้นเน้น
หาพันหนึ่ง
ออกดอกแล้ว
อืม
กินข้าวบ่
แต่กองถือเลขตำสองมือ
เออ
กิน
ติดมึงมีการมายืมเงินผู้อื่น
กินข้าวกินข้าวบ่ตรงเวลาเบาหวานที่ขึ้นเป็นความดันละ
เออ
ต้องหมดแล้วขาดไก่น้องเกีย
เจ๊ค่ะ ยันเจ้าตะลึง
อืม
เพราะอย่างห้องกูคือมีสำ
อ้าว เปิดออกเอ้ยสำคัญตัวเนี่ยเห็นปะ
ที่ใหญ่เนี่ยเพราะใส่เสื้อในใช่ไหมเนาะ
ไปไปไป ไปไปอืมไปเสริมเขาเอาเตี้ย
อืมหนูยันเสือมันยัน
ว่าเป็นแต่เจ็บเนาะ
บ่กล้าอืม
เป็นแต่รักษา
พี่เปิดต้อง
ให้มันเหี่ยว
ยากพอ
พี่เปิดจะทำคลิปฮอตใช่ไหม
อยู่นี่ล่ะ อีหลีให้มันเหี่ยวอยู่นี่ใส่เสื้อทันได้
อืม
โหลดแอปแอปหนึ่งมา
ดันเอาก็ได้ดอก
เนาะเพราะว่าเฒ่าอัน
เบิ่งแล้วแต่
อืม
เฒ่าแล้วบัดที่นี่สมมุติเฮา
เป็นก้อนๆ
แล้วก็
เหี่ยวแล้วเนาะ
เนาะอืม
แล้วก็อัดอัดจอแล้วก็โพสต์
ลมเขาตั้ง YouTube บ่จังซี่แม่นเนาะเดเนาะ
บ่
ว่าบ่คือสิบ่เป็นตาเบิ่งบ่เนาะ
อ่ะถ้าเซียนจริงๆนะเห็นคนดูบทเยอะเลย
อืม
เม้นต์เต็มเลย
ไปกินตามได้ไง
อืม
งางดีๆเด้อ
อืม
ได้สองอยู่
โอ้
อืม
ประ
ได้สองโอ้บ่ได้
นี่
ประทานโทษ
แต่กูฟังทางนี้
นี่เลย
ประทานโทษลูกดิฉันไม่ค่อยสันทัด
ไข่ไข่นี่
เออ
ภาษา
บ่รู้
ไข่ไข่
ไทยค่ะ
บ่รู้
มาวางไว้นี่
ตักบาตรแปลว่าให้อาหารพระ
ไม่ใช่ร้อนขนาดนั้นเน่าไปเลย
ใครไผน่ะ
ให้อาหารพระนะเออ
ตักบาตรได้ไหมอาหารพระ
จากแล้วใครผู้ใด
ให้ให้ทางไหน
ที่ให้อาหารพระอีกเนาะ
เนี่ยสองเพลงทำเพลงทุกคน
ผู้ใดมาไว้
ไม่ให้ผู้ลาย
อหย่าง
ผู้ใดมาแกงไว้
ครอบไว้นี่กี่วันแล้วนั่น
บ่ฮู้บ่แม่นตั้งแต่
อหย่าง
ไข่
บ่ฮ้อนเป็นหยังละบ่
มือพุ่นติ
บ่แม่นตั้งแต่มื้อแก้ว
เด็ด
อืม
เด็ดจนหลายวันละ
กับเดือนเพ็ญ
อือ
บ่แม่นมื้อวัน
ให้ไผ
ต้องเขา
นั่นบ่ดอก
อืมต้องถามยิงแจว
อืม
อืม
บ่แม่นเอาออกมามื้อนั้น
ให้ไผให้ออหรือออลืมเหรอ
บ่อ๋อมันเอาใส่ถุงเลยเอาอันเอาอีเจ้าใส่ถุงแล้วมันเอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว วางไว้ในห้องเราไปแล้ว
กินตามนะ
เพราะว่าของอีอ๋อมันอยู่ในห้อง
ไม่แม่อืมอยากกินน้ำกระบอกกันดีๆเอาไปซะ
เอาดีๆนะ
กินเลยแง่เลยสาม
ให้อาหารพระ เพื่อนลูกย้ายน่ะเพื่อนบอกให้เขาฟังว่าพามาบิณฑบาตเนาะแม่ยายเคยใส่ซุมือสั่นแล้วว่าลูกเราอะนะ
แง่ไหมยา แง่ สามมึง มึงเสียเปรียบกูเด้อเดี๋ยวกูอยู่สูงกว่ามึงอะเออ
บัดทีนี้
มึงที่กินตัวไหนอ๋อ
บัดนี้มื้อนั้นยายยายบ่ทันได้เห็นว่าพามา
เอ้ย
อา
หลานเลยห้องเอิ้น
ของ
ยายยายพามาขอเขาแล้ว เราว่าอัน
เอ้าได้การละ
มันเด็กหน่อยเนาะมัน
อืม
เออเด็กน้อยบ่รู้
บ่รู้เนาะ เออเพราะว่ายายเคยใส่บาตรเสา
พี่เบสนั่นแหละได้การกว่า
คิดว่าเป็นเพิ่นมา
แม่นบ่เออ
บ่
ขอเขา
บ่มึงจะกินตัวไหน
เออ อันผู้ย้ายว่า
บ่ฮู้ว่าพระเป็น
เอาไหมอะ
เดี๋ยวเออนั่นแหละว่าแล้ว
พระนี่ต้องใส่บาตร
เออพระพระ
คิดว่ามันเป็นการ
มึงจะกินตัวไหนเหรอ
เพิ่นรู้ว่าแม่ยายน่ะสิใส่ซุมื้อแล้ว
ฮะ
กินตัวไหน
ก็เลยยืนถ่าซะก่อนเพราะว่ารู้ว่าจังไดก็ต้องไปใส่บาตร
กูจะกินตัวนี้
พลาดแล้ว
ย้ายย้ายพามาขอเขาแล้ว
กินตัวนั้นก็แม่
ถ้ามาถ้ามาฝั่งนี้โดนสาม
อายุ
เอออันนี้แค่แค่หน่อยก็กูแค่อะไรก็กูอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
ได้กินกูสองตัวนึงอ่ะ
กินตัวนี้กับแม่
ถ้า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 กินอีกตัวเราชนะ
เออกิน
เออแก โอ้ยแกอยู่ในนี่ก็มีสมองอยู่มึงก็ได้
อ้าวเสมออ้าว
เอาตาสุดท้ายมองเก้านี่แหละกูเห็นมองแล้ว กูเห็นมองแล้ว
ไป
มา
จะคิดตัวดี
กินตัวไหนเนี่ย
ทำชีวิตให้มัน
บังคับให้เขากินว่าแต่เป็นเน้น
เออใช่ฉันก็ไม่เข้าใจ
ใจกว้างเนี่ย นี่
ฉันว่าไทยนะ
ยังไม่ว่าอย่างเรียนเลย
อันนี้อันนะ
อยากว่าอย่างเราด
ในเฟซนี่เนาะ
อืม อืม
จะเป็นหยัง
เฮ้ย
อ๋อ
อืม
ฉันว่าเหรอก็สิ
เขากินนี่แหละ
เข้าซะ
อืม
กูก็เสือกเสือกหาแม่มึงจะไปเว้าหาแตกเนี่ย
ได้
ไม่ไปเล่าให้ใครเด้อ
ฮะ
จากเว้าทั่วทีทั่วเด็ก
เอาไปตัวจีบตัวแดด
อืม
เอามาตามความจริงแหม
อ๋อ
เอาไปตัวจีบตัวแดด
เอาตามความจริง
อืมฉันก็ว่าไทยไปแล้วนะมาสวนผักเนี่ย
มาแล้ว
บอกฝรั่งก็ได้ตัวเนาะ
พี่ปื๊ดจะเข้าฮอตต่อแล้วนั่น
โอ้
ฉันฉัน
ถ้าฮอต
ตาย
สิเว้า
สันเบาได้
อืมฉันจะปีกบ่เป็น
โอ้ยสวยเถอะเหรอ
ยังไงก็ต้องกินอันนี้ตานี่แน่นอน
บอกไป
โอ้ยตาย
ตกลงแม่ใหญ่นี่บ่ให้คำตอบแม่นบ่ต้องถามมื้ออื่นอีหลีซะนี่
ว่าแล้วที่เป็นเด็เป็น
รอถ่ายตอนกินข้าว
แม่นบ่
เน้นเห็นแล้วมันว่า
เห็นแล้ว
บอกแล้ว
บ่เข้าก็ได้ฮอตลีลาไว้ก่อน
นึกว่ารอให้มันเบิดอาทิตย์นี้
ถ้าเข้าฮอตก็ตาย
เพราะว่าอาจสิสั่งข้าวแบบ
ก็ไม่ตาย มีตัวแรก
บ่ตายบ่ตายบ่ตายเข้าฮอตก็
เป็นอาทิตย์แมันบอ
ให้มัน
บ่ตาย
มี
ครบอาทิตย์
ดอก
ตัวแรกอยู่
ก่อนจั่งซี้นะ
รอรอให้ไอ้นี่ก่อน
เป็นไปได้นะ
เอาเอาไงว่ามืออื่นแหละเราช่วยเราฟัง
บ่ที่จริงแล้วมื้อเนี่ยจั่งมื้อเนี่ยเห็นบ่
เข้าฮอตก็
แค่ตอบโอเคเขาจบ
บ่บ่แม่นแค่ว่า
แลกสองแลกสาม
ก็
มื้อนี้เนี่ย
มาพุ่นเลยจังสิฆ่าฮอตได้
ถ้าเกิดว่าบ่สั่งเขาเขาก็บ่มาส่งให้เด้จั่ง
อันนี้
อืม
อันนี้แม่นบ่
แมน
อ่า แล้วเราก็สั่งอาหารตามสั่งก็แค่นั้น
อันนี้เด้อ
อืม
เพราะว่าหยังสั่งมื้อต่อมื้ออยู่แล้วไง
อ่าไปนี้
พี่ปื๊ดเขาฮอตซ่าเดเดตาจน
อืม
เนาะมาต้องอัน
แดน
บ่ได้เกี่ยวกับการที่แบบว่า
อืม
ยังอ่ะ
ต้องมาอั่น
ไม่รู้
อันนี้นะ
แลกอ่ะ
แลกไว้ก่อน
บ่ได้สั่งเป็นเดือนน่ะนะ
อืม
อืม
ความหมายน่ะ
ไม่มีในแผน
กะสั่งแนวอื่นมาให้เขากินกันแล้วมันอ่อนบอกว่าโอเคสูหากินเอา
ไม่มีในแผนแต่แลกไว้ก่อนเด้อ
อ่า
เองเด้อจังสิ
ตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไปจั่งซี้เนาะ
จบ เขาก็สิได้ทอดไข่
เออ แล้วก็หยุดตั้งแต่เสาร์นี้เป็นต้นไป
เออเนาะ
อืม เรียบร้อยเลยแบบที่น่ะ
ตอนนี้มันต้นไปฉันสินั่ง
อืม แต่ว่ามันเป็นเสากลางบ่แล้วหรือเสาสุดท้ายบ่มันเป็นเสา
บอ
เสาหรอก
สุดท้ายบ่
บอ
ลองแต่ถ้าลองมันบ่ได้ไง
แล้วเหรอหลังจากที่เราหยุดสี่มื้อ
อุ้ยเสาสุดท้ายเสาสุดท้าย
ถ้าเสาสุดท้ายพอดีไงเพราะว่ามันเสาเว้นเสาไง
อาทิตย์เพราะว่าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าก็สิเป็นเดือนใหม่แล้วเด้
เออ
แล้วเริ่มเดือนใหม่หรือเปล่า เพราะว่าอย่างพ่อเขาจะหยุดอีกสี่มื้อพุ่นเด้อย่าลืมนะ
บอกแมนยูเลยเขาสิหยุด
ถอย
อืม
อีกสี่มื้อเราเลยยันเสียเปรียบเขาตรงนี้เราเลยอดไว้ก่อน
อืม อดไปก่อนเอาเลยหุบ
อ่า
ดีมา
กินไปให้
ไปก่อน
เข้าแจนี่ไว้
จนสิ้นเดือนก่อน
อืมหุบไปก่อน
เออเออแม่นล่ะมันที่จริงมันต้องกินไปจนถึงสิ้นเดือนก่อนเพราะว่ามันสิได้เริ่มเดือนใหม่ไง
หลังจากหยุด อืม แล้วหลังหลังจากที่เราหยุด
เขาถึง
แต่
สี่มื้อ
เพื่อนอนุมัตินะ
บ่บ่เกี่ยวเพราะหยังเงินเดือนเรามันออกบ่คือกันไงแม่นบ่มันออกบ่ตรงกันคันสิเริ่มคือเริ่มเลยจังซี้น่ะ
อืม อันนี้ดีก็จะเสียเงินถิ่นเนาะเพราะว่าข่อยก็บ่กินติ
อ่าแม่นบ่ เพราะโอ๊ยงง
อืมลง
ตอนนี้เราคิดมากอยู่เอาเห็นแล้วหลาย
มันคุณค่าเท่าเก่าเริ่มยามใดนั่นน่ะคุณค่าเท่าเก่าเพราะว่าเราเอาไปหักแล้วแหมแม่นบ่
ทุกคนไม่ได้เสียเงินค่ากับเขาวให้เขากินแม่นบ่
เออ นั่นล่ะ แล้วดีบ่ดีเนี่ยประหยัดไปอีกจักมื้อเนี่ยบ่แม่นเก็บอาทิตย์กว่าพุ่นเด้อ
นี่ก็ต้องซ่า
เออ แต่ว่าก็ต้องหยุดไปอาทิตย์นี้เลย
กินตัวตัวนั้นเนาะ
กินได้กินได้
เพื่อเป็นการบ่โอ้ย
อืม
อาทิตย์หน้าเขาก็สิหยุดให้เขาเลยบ่กล้าเลย
เอาหยุดกันเป็นอย่างน้อยเป็นเดือนใหม่แหม่
เขาเลยบ่กล้า เขาอีหลีเนาะ
คือมันตันจิเลยอยู่จังซี่ล่ะวะ
เพราะว่ามันคิดว่าอาทิตย์หน้าสิให้มันหยุดแล้วสี่มื้ออาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าบ่ให้หยุดแม่นบ่
ขึ้นมา
เพราะอย่างถ้าเราให้เริ่มอาทิตย์นานบ่
นี่
วันเสาร์เราเสียเปรียบ
เสียเปรียบแล้ว
เขาได้หยุดอยู่แล้วไงอ้อ
เริ่มเสาร์นี้แล้วเนี่ยเจ๊เสาร์นี้แล้วเนี่ยกูเริ่มแล้วเนี่ยหัวดีแล้วไปเรื่อยๆนะ
นั่นแหละ อ่า
เล่นแต่ฮอตแล้วบัน
เสียเปรียบ เพราะว่าเขาเริ่มไงเริ่มเสาร์แรกไงมันบ่
เล่นตัวฮอตเล่นตัวฮอตแล้วนะ
ฮะ
แม่นเราคิดไว้แล้ว
อืม
เอามานั่น
กูสิเริ่มเสาร์นี้
นั่นละ
ไปนี้
เสาร์หน้ากูเฮ็ดงานได้บัดนี้เดี๋ยว
แมน
ย่างว่าได้แล้วสองตัว
เสาร์สิ้นเดือนยังเนี่ยเสาร์
อ่า
นั้นย่างได้ตัวเดียวนั่น
ที่สอง
อ่า
ไป
เสาร์หน้ากูเฮ็ดงาน
แมนเห็นบ่แล้วหัวดีเป็นไงนี่
หัวดี
บอกเร็ว
เราไม่ยอมเสียเปรียบมันหรอ
หัวการค่ะ
มันเรียกนี่แต่ไง
อืม
อืมซาไปก้าวหนึ่งเว้ย
อิหยังก็เกิดขึ้นได้เด้อสงครามทันได้จบเด้อมึงฮะ
นะ ซาไปก้าวหนึ่ง
อืมพลาดตัวเดียวนี่ไปเบิดกระดานเลยเด้อ
มัน มันขึ้นมาก่อนซื้อๆ
อื ม
กระสั่นเหมือนกระดานเนี่ยไง
ไปได้ตัวเดียวตัว
กินรถไปตัวเด้อ
เออ นั่น
เอากูให้กูให้เรียกกินเอา
เอา
ฮะ
บาทนี้กูให้เรียก
โอ
เอากี่ตัวพูดแล้วก่อน
กิน
้ยก็กินทีแล้วเนาะ
กี่ตัวฮอตแล้วก่อน
เออ ไปแล้วบาทนี้
กินกับหลัง
เอ้ามาสามสามเจ้า
อืม
ว้าย
ก็ยังมาบอกว่ากินตัวฮอตก่อน เขาสิบ่มีตัวเดิน
แม่นบ่
เขามีตัวเดินตัวเดียวคือฟังพุ่น
ออกลูกโง่ออกลูกโง่แล้วนะ
ก็บอกแล้วว่ากินตัวฮอตก่อนเป็นหยัง
ออกลูกโง่แล้ว
แล้วตัวนี้ตัวฮอตนี่มันกินตัวใดก็ได้ไง
ออกลูกโง่แล้วยื้อซื้อกับป้อยใกล้ไว้นี่แม่
นั่นล่ะ เออ
ตาย
โอ้ดูพี่มาพี่สิโอ้กิน
ซื้อกับปล่อยไก่แทนที่สิกินตัวฮอตก่อน
ซื้อแปดศูนย์ออกเก้าศูนย์
นี่แล้ว พลาดพลาดพลาดไปเอาไปเกา
ซื้อสองศูนย์ออกเก้าศูนย์
ซื้อแปดศูนย์ออกเก้า
ฮัดซั่น
อ๋อ
ศูนย์
อ่านแต่ที่กินอ้อมกระดานเด้เมื่อกี้น่ะ
อืม
กันกันมันกินตัวด้านกว้านได้ได้
มีแฟนบ่
เออ ผิดแผนแม่นเลยกลายเป็นฮอตพอกันแต่ไง
อืมอืม
แต่ก็คือเก่าหรอว่าเขาก็กินตัวนี้ก่อนคือเก่า
เออ แม่นมันกินตัวนี้
อืมนั่นแหละ
เอาเอาเอาไปใส่ฮอตเถอะเอา
ตาพี่ต่ำกว่าด้วยนั่นน่ะ
ฉันห่อนเนาะ
หื
ของพี่เพื่อตัวนั้นกระดิกไม่ได้กระดิกเลยอยู่ข้างหลังคุณน่ะ
ห่อนเนาะ
คันคันเขาเข้าฮอตได้เนาะ
แมน
โอเค
เราจะเสียเปรียบอยู่นิดนึง
เสียเปรียบ
เสมอวะอืม
บ่เสมอเด้
อืมหยาบเดี๋ยวคนอืม
ย่านหยังฮอดตั้งสองตัวเนาะ
หยาบเดี๋ยววะเอาเขานี่ก่อนเขานี่ก่อนเขานี่ก่อน
บ่
ออกลูกงูจนได้วะ
บ่ถึง
เออเป็นทัศนะแล้วทัศนะวะฮะ
บ่บ่ถึงบ่ถึงไงบ่ถึง
ออกลูกงอจนได้
กลายเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อนแรกฮอตพี่ออกตัวหนึ่งก็จะเหลือฮอตเล่นกันสองตัว ตกเสมอหลด
อืม
อืม
ตกนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอยู่มันมีแผนอยู่เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
เอา
เอากินไหม
กิน
หมอสิเฮ็ดหยังเนาะ
อ้าว
แลกกินก่อน
เรียก
อ่า
เอาไงล่ะทีนี้
เอาเอาตาย
ก็บ่ได้เว้ย
แลกต่อไม่ได้
แล้วเดินบ่ได้เดี๋ยวฮอตอ่ะ
ก็เดินได้แต่ฮอตใส่กันนะ
อืม
สองตัวนั้นขยับไม่ได้สักคน
แม่นอยู่ดอก
อันนี้
หืม
สิหาทางออกตัวนี้
โอ้ย
ย่างไหนก็เสมอเอา
มันย้อยแล้ว
ย่างสิหลายก็เสมอแค่นั้นล่ะ
เอา
นิดหน่อยซื่อ
เออ
เสมอปะ
เสมอเสมอ
คิดว่าเสมอแหละ
โอเคเดี๋ยว
เล่นจังใดก็เสมอ.
เกมนี้ไป